กระเสียออกเลยค่ะ วันนี้เราไปหลังบ้านมาไปเจอหน่อไม้นอกฤดูค่ะ ธรรมดาเวลานี้ญี่ปุ่นหน่อไม้ญี่ปุ่นจะไม่มีแล้วนะคะ แต่ว่าสายพันธุ์นี้อะไรนะคะ เป็นหน่อเล็กๆค่ะ เหมือนกับหน่อไม้อะไรป่าบ้านเราค่ะ มันขึ้นมาให้หลักเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าบุญสมไปเห็นได้มาหกเจ็ดหน่อค่ะ กำลังงามงามค่ะ ลืมไปดู ไม่ได้ไปดูตั้งนาน หน่อไม้นี้ขึ้นมาอยู่หลังบ้านเรามาตั้งนานแล้วค่ะ ตั้งแต่อะไรนะ บรรพบุรุษคาโตะปลูกไว้ค่ะ แต่ว่าบุญสมก็ยังไม่เคยไปเอามากินนะคะ รู้ว่ามันออกหน่อนอกฤดู แต่ว่ายังไม่เคยไปหักมา ยังไม่เคยไปเก็บมากิน วันนี้ไปเอาอะไรนะ เมื่อวานนี้เก็บเห็ดมาได้เยอะค่ะ เห็ดที่กินไม่หมดหรือว่าไม่ทำอาหาร ต้นดอกแก่ๆ จะเอาไปไว้หลังบ้านเผื่อมันมีเชื้อเห็ดปีหน้าไม่ต้องไปป่านะคะ เก็บอันนี้ ก็เลยไปเจอหน่อไม้ค่ะ ก็เลยเด็ดมาได้หลายหน่ออยู่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นหน่อเล็กๆค่ะ เลยอะไรนะ มันนอกฤดู จะเอามาทำแกงลาวหน่อยค่ะ เพราะว่าบ้านบุญสมก็มีอะไรนะ ใบยะนางอยู่ค่ะ ที่สวนนะคะ แต่ว่าหน่อไม้ เวลานี้หน่อไม้ญี่ปุ่นไม่มีค่ะ หน่อยาวๆนี่มีเยอะ แต่ว่าไม่เด็ดค่ะ เพราะว่ายาวเกินไป ยังไม่เคยเด็ดมากินค่ะ แต่ว่าปีนี้ไปเห็นแล้วก็เลยเก็บมา มีหน่อเยอะให้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าต้นใหญ่แล้วเสียดาย ปีหน้าจะให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นคล้ายๆหน่อไม้ไผ่ลวกหรือว่าหน่อไม้ป่าบ้านเรานะคะ หน่อเล็กค่ะ หน่อไม่ใหญ่ แล้วก็จะลื่นดีเหมือนกันค่ะ ไม่มีขนนะคะ คิดว่าจะไม่คัน เพราะว่าต้นเล็กด้วย เลยอะไรนะ บุญสมกินคนเดียวกินไม่หมดหรอกค่ะ กินได้อยู่สองมื้อสามมื้ออยู่เนาะ เพราะมันก็อะไรนะ มันยาวค่ะ มันยาว ถ้าเราไปเจอตอนที่มันหน่อเล็กๆ มันจะดีกว่านะคะ อันนี้หน่อมันยาวเกิน แต่ว่าเสียดายก็เลยเก็บมากิน อยากจะกินหน่อไม้สดค่ะ เวลานี้ที่ญี่ปุ่นไม่มีนะคะ หน่อไม้สด หากินหน่อไม้สดไม่ได้แล้วค่ะ จะเป็นหน่อไม้กระป๋องหรือว่าหน่อไม้ที่เขาทำสุกแล้วค่ะ หน่อไม้สดเวลานี้ที่ญี่ปุ่นไม่มีนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่มีทุกฤดู มีหน่อไม้หลายๆสายพันธุ์ แต่ว่าญี่ปุ่นตอนนี้ไม่มีค่ะ แต่ว่าก็มีโอกาส ปีต่อๆไปบุญสมมีโอกาสได้กินหน่อไม้ไผ่เหลืองบ้านเราค่ะ ปีนี้เอาไปลงดินไว้สองต้นแล้วค่ะ หน่อไม้ไผ่เหลืองบ้านเรานะคะ ก็มีโอกาสอีกสองสาม หรืออีก 2 ปี หรือว่าปีหน้า มีโอกาสได้เก็บหน่อไม้ไผ่เหลืองให้ดูนะคะ เอาต้นมาจากบ้านเราแล้วก็มาปลูกได้สองต้นใหญ่ๆค่ะ ไว้แกงเสร็จแล้วจะให้ดูอีกทีนึงค่ะ จะพามาสับหน่อไม้ด้วยค่ะเด้อ อันนี้ทำเป็นแว่นๆดีกว่านะคะ ตรงที่มันแข็งๆหน่อยก็จะทำเป็นแว่นๆ อันนี้ก็จะสับด้วยหน่อยนึง ไว้แกงค่ะ วันนี้จะแกงลาวเด้อค่ะเด้อ สับก็ได้ ผ่าเป็นแว่นๆ ก็ได้ โอ้โอ้ <laughs> มันหน่อเล็กค่ะ มันหน่อเล็ก มันหน่อเล็กเด้อค่ะ หน่อไม้ หน่อไม้ป่า หน่อไม้ป่านะคะ แล้วก็ฝานอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไปทำแกง เปิดแกงลาวใส่เห็ดค่ะ ไปเอามาจากหลังบ้านเลยค่ะเด้อ สับอย่างนี้ก็ได้นะคะ มีหลายชนิด ทำได้หลายชนิดค่ะ โอเคหรือเปล่า แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง ซื้อไหนไป อะไรเนี่ย แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ อันนี้นะคะ โอเค หลังจากสับเสร็จแล้วก็จะมาต้มหน่อยนะคะ แต่ว่าบุญสมจะใส่ข้าวสารหน่อยนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นบางทีเขาจะใส่อะไรนะคะ รำข้าว หรือว่าใส่น้ำล้างซาวข้าวค่ะ เขาบอกจะทำให้มันจืดไว เลยบุญสมก็จะใส่อะไรนะคะ จะใส่น้ำซาวข้าว เอ้ย ใส่ข้าวสารหน่อยค่ะ เพราะว่าบ้านบุญสมวันนี้ไม่ได้ล้างข้าวค่ะ เลยไม่มีน้ำล้างข้าว จะเอาข้าวเม็ดๆ ใส่ลองดู แต่เขาก็บอกว่าใช้ได้นะคะ ตอนนี้กำลังเดือดค่ะ จะต้มสักประมาณ 20 นาทีค่ะ ตอนนี้จะเปิดพัดลมดูดก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะไม่ได้ยิน เดี๋ยวจะได้ยินเสียงพัดลมดูดเสียงดังๆ ตอนนี้จะต้มประมาณ 20 นาทีก็จะมาทำแกงแล้วค่ะ เวลาเราจะทำแกงจะให้ดูอีกทีนึงจ้า มาฮอดสวนสิพามาเก็บใบย่านางเด้อค่ะเด้อ สิไปแกงหน่อไม้ให้เด้อค่ะเด้อ ใบย่านางก็งามงามค่ะ อันนี้ปลูกนะคะ ไม่ใช่เกิดธรรมชาติ เอามาจากบ้านเราค่ะ ใบย่านางสวยๆ จ้า มาเด้อจ้า ไปแกงหน่อไม้ ไปแกงหน่อไม้จ้า มาดูป่าผักอีตู่เด้อค่ะเด้อ สิแกงหมดบ่ แกงหมดตำบลอำเภอก็บ่หมดเด้อค่ะเด้อ ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักอีตู่เด้อ <laughs> สวนผักอีตู่ค่ะ สวน แล้วก็ต้นอินทผลัมค่ะ แถมฮามานาโกะ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เป็นหมอกเป็นเค้าเด้อค่ะเด้อ สวนนี้มีผักอีตู่พร้อม มีแนวแกงใส่พร้อมเด้อค่ะ มีบักบวบนำ บักบวบนี่สงสัยสิเป็นหน่วยอยู่ข้างในพุ้นเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าสิส่องให้เห็นอยู่ดอกมั้ง อยู่นี่ก็มีค่ะ อยู่นี่ก็มีแถมบักบวบเด้อค่ะเด้อ เห็นบ่ บักบวบหอมค่ะ มีหน่วยนำ เห็นบ่คะ ดกอยู่เด้อค่ะ กำลังเริ่มเป็นหน่วยได้หลายค่ะ น้อยๆ หน่วยนึงก็กินบ่หมดแล้วค่ะ โอ้โห ไปแกงใส่หน่อไม้นำก็ดีคือกันนี่เนาะค่ะเนาะ แถม แถม แถมค่ะ แถมฮามานาโกะ แถมผักอีตู่เด้อค่ะเด้อ ผักอีตู่ ผักอีตู่ ผักอีตู่หลายเลิศเลอเพอร์เฟกต์หลายแฮง เก็บบ่หมดตำบล เก็บบ่หมดอำเภอก็บ่หมดจ้า จะแกงหน่อไม้เด้อจ้ามื้อนี้เด้อ เก็บมาแล้วเด้อค่ะ ผักอีตู่ แล้วก็อันอิหยังก่อค่ะ ชะอุ่ม ชะอุ่มก็อยากฮ้อนในเหี่ยวแหน่จักหน่อย แล้วก็ใบหัวสิไคร้ ตะไคร้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็บักบวบ ใบอิหยังก่อค่ะ ใบอันนี้ อันผักอี อันนี้หยังก่อค่ะ ผักอีเลิศบ่ แล้วก็มะเขือพวง ไปสวนมาค่ะมื้อนี้ ได้อันนี้อิหยังก่อ ย่านางมางามค่ะ เลิศเลอ สิแกงหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ กินให้โลกหงายไปเลยจ้ะ บายบาย แกงก็ได้จ้ะเด้อ ต้มแล้วแล้วเด้อค่ะ สิใส่ใบยะนางแล้วเด้อ ว่าย่องใบยะนางแล้วเด้อค่ะนี่ เห็นบ่ น้ำยะนางก็งามงามค่ะ ข้นดีอยู่ สีเขียวพร้อม แกงเด้อค่ะเด้อ ตั้งไฟก่อนจ้า ตั้งไฟก่อนจ้า เห็นบ่ ถ่าให้มันเดือดซะก่อนเด้อค่ะ เปิดไฟเสียงดังจักหน่อย มันฟูฟ้าซะก่อนเด้อจ้ะเด้อ ก็ใส่พริกใส่นี่หยังก็ค่ะ ใส่หัวไชเท้าแดงด้วยค่ะ กระเทียม หม้อฮ้อน เดี๋ยวสิใส่บักบวบนำจักหน่อยหน่อย บ๊ายบาย เดือดแล้วเด้อค่ะเด้อ สิปรุงแล้วเด้อ ใส่ใบแมงลักใส่ชะอมแล้วเด้อค่ะ ก็แซ่บอยู่ มาเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวสิตักใส่ถ้วยให้เด้อจ้ะ ชิมก่อนเด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบาย